สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> เสียงตบมือเสียงดังจนฮอดกองสลาก จนฮอดผู้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่สนามบินน้ำ ว่างวดนี้เราจะเฮง เราจะปัง เราจะถูกลอตเตอรี่กัน บ่ว่าสิเป็นเลขรางวัลที่ 1 2 โต 3 โต จนฮอดรางวัลที่ 5 ต้องมีหนึ่งในนี่แหละ บ่ว่าไผก็ตามนะคะพี่น้องจ๋า สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆ ตามคำเรียกร้องจากสำหรับใครที่รอคอยแนวทางตัวเลขสวยๆ ของคุณแม่นะคะ คุณแม่วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า ได้ปล่อยตัวเลขสวยๆ ซึ่งก็เป็นที่รอคอยยกกลุ่มยกแก๊งนะคะ ซึ่งหลายๆ คนก็ทักเข้ามา พี่เป้ เลขของคุณแม่มาหรือยัง มาหรือยัง มาหรือยัง พี่เป้จะชี้แจงตามนี้นะคะ เลขของคุณแม่ อันนี้คือที่คุณแม่พิมพ์เลยนะคะ จะปล่อยตัวเลขสวยๆ หลังหวยออก 7 วันนะคะ คือโค้งแรกก็คือคลิปนี้นะคะ 7 วัน แล้วก็จะปล่อยโค้งสุดท้าย เน้นย้ำ ตอกย้ำความมั่นใจ ก่อนหวยออก 3 วัน ตามนี้นะคะพี่น้องจ๋า ใครที่ไม่อยากพลาดนะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็กดกระดิ่ง ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดนไปด้วยกัน ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะ หลายๆ คนก็มีโชคแหละ แต่ด้วยสิ่งอื่นใดก็ตามนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแนวทางของคุณแม่ แกให้นะคะ ท่านให้แบบว่าซื้อลอตเตอรี่เท่านั้น แต่ด้วยความที่แบบเรามันคนไทย <laughs> เรามันคนไทยเนาะ มันก็จะมีแบบแหวกแนวไปบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนคะ ซึ่งในกลุ่มเขาก็รู้กันแหละนะคะ และหลายๆ คนที่ติดตามพี่เป้กับแนวทางคุณแม่ก็รู้แหละ <laughs> อย่าให้เว้า อย่าให้เว้า เดี๋ยวเพิ่นสิได้ยิน <laughs> ซึ่งก็เหมือนเดิมเนาะ งวดที่แล้ว ถ้าเป็นใครซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ 77 77 ล่างเนาะ อาจารย์พี่น้อง ถ้าใครซื้อ 78 อันนั้นลอตเตอรี่ก็บ่ถืก แต่ถ้าใครซื้อแบบว่าเอกชนก็ได้เทิงบนเทิงล่าง โอ้ย ก็เว้าเลี่ยงบาลีปานนี้แหละ จะสิให้เว้าจั่งใดอีก ผู้ลางคนว่า โอ้ เจ้าเว้าจนครึ่งคลิปแล้ว เจ้าก็บ่บอกเลขจักเทื่อ มาจ้ะ อันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ คุณแม่บอกว่าในกลุ่มก็คือห้ามแชร์ออกจากกลุ่ม และก็อนุญาตให้พี่เป้ทำคลิปใน YouTube ได้ช่องเดียวเท่านั้น ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่หลายๆ เด้อค่ะ ที่เมตตานะคะ ซึ่งก็จะเป็นไปตามนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่ไปเอกชนบนกันล่าง อันนี้คือเข้าใจตรงกันเนาะค่ะ เลข 3 ตัวนะคะ เลข 3 ตัว 16 ตุลาคม 2568 นะคะ ที่คุณแม่ให้มา 098 690 889 989 นะคะ 098 690 889 989 ส่วนชุดแบบว่าเขาเอิ้นว่าเลขวิน 6098 6098 ส่วนเลข 2 โตท้ายนะคะ ส่วนอาจจะเป็นรางวัลที่ 1 ก็ได้ หรืออาจจะเป็น 2 ตัวท้ายก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ ก็คือแบบว่าตามภาษาบ้านเฮา บนกันล่าง <laughs> บนกันล่างสำหรับสายเอกชน 98 89 90 80 ซ้ำกับเลข 2 ตัว เพราะว่า 98 89 มันซ้ำกัน และก็ 90 และก็ 80 หมู่เฮาเจ้าข่อย ซื้อเลข ซื้อบนและล่าง ซื้อไปและกลับด้วยค่ะทุกคน 98 89 90 09 8008 นะคะ อันนี้เน้นเยอะหน่อยก็จะเป็นบนนะคะ เน้นเยอะหน่อยก็จะเป็นบน และก็กันล่างเด้อ และบัดนี้ บัดนี้อีกนะ บัดนี้ ล่างกันบน <laughs> ปวดหัวขนาด อย่างวะ เว้าไปเว้ามาก็งงเจ้าของคือกัน <laughs> พี่น้อง แต่นอกเหนือสิ่งอื่นใดซุมเจ้าบ่ต้องงงดอก ก็คือแบบว่าแคปเอาแต่ตัวเลข อันนี้คือล่างกันบนนะคะ ล่างกันบนก็สิเป็นตามนี้จ้ะทุกคนจ๋า เลขวินนะคะ 1657 1657 นะคะ ส่วน เขาเอิ้นว่าหยังนะ สองโต สองโตกะ 61 67 65 66 61 67 65 66 นะคะทุกคนนะ ก็มักตัวใดซื้อตัวนั้น บ่ว่าพี่น้องสิซื้อเลขใดก็ตามนะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดน พอคุณแม่วางตัวเลขปุ๊บเนาะค่ะ มื้อนี้ คลิปนี้ 8 ตุลาคม 2568 คุณแม่วางตัวเลขประมาณ 6 โมงประมาณนี้นะคะ ประมาณ 6 โมงแลง 6 โมงแลงปุ๊บ แกวางตัวเลขปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ค่ะทุกคน คนในกลุ่มนะ คนในกลุ่ม VIP ที่กองสลากพลัสนะกดตัวเลขแบบนี้เลยนะคะ และนะคะ ตัวเลขหมดภายในพริบตา นี่เลยค่ะ คนที่ซื้อเนี่ยถึงกับเรียกร้องว่า แอดมินเติมตัวเลข เติมตัวเลขของคุณแม่ด่วนๆ เพราะว่าหมดแล้วว่าซั่นแหละ ที่คนซื้อหลายที่สุดก็สิเป็น 9889 9009 แล้วก็ 0880 อันนี้คือคนซื้อหลายที่สุด ซื้อจนแบบว่าลอตเตอรี่ในระบบของเพิ่นนะเบิดนะคะ แอดมินก็เข้ามาตอบว่าก็สิมีช่วงเดิกๆที่สิเติมลอตเตอรี่นะคะ ก็เป็นรอบๆไป แต่รอบที่ว่าคุณแม่บอกตัวเลขปุ๊บนี่ก็คือ อันผู้ลางคนเขาบ่ได้เว้า อันน่ะ เว้าพร่ำทำเพลงหยังได้ เขาเบิ่งซื่อๆ เบิ่งแล้วก็ออกไปกดโลด <laughs> เขาเบิ่งแล้วเขาก็ออกไปกดลอตเตอรี่โลด บัดนี้ได้บัดนี้ บัดนี้พี่เป้ได้บัดนี้ สิไปซื้อลอตเตอรี่บ่ หรือว่ากูสิไปจ่ายค่าเทอมเอกชน ที่แน่ๆนะคะ ก็ตามกำลังนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือว่าคุณสิแบบว่า อุดหนุนไทบ้าน <laughs> อุดหนุนไทบ้าน หรือว่าสิแบบว่าโกอินเตอร์ แม่นหยังก็ตาม บ่ว่าพี่น้องซื้อหยังก็ตาม ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดน หลายๆคนก็สิแบบว่าแคปเอาของไอ้โค้งแรกนี่ไปก่อน และรอการตอกย้ำ การตอกย้ำความมั่นใจในโค้งสุดท้าย ที่พี่เป้บอกไปตั้งแต่เริ่มต้นคือ 3 วันก่อนหวยออก คุณแม่จะมาตอกย้ำความมั่นใจนะคะ ก็ตามนั้นทุกคนตามนั้น เบิ่งไว้นะคะ เลขของลาวนะ ลาวสิย้ำว่า เลขที่ใช่กับเลขที่ชอบนะ มันคนละอย่างเด้ แบบนี้นะ เลขที่ชอบมันอาจจะเป็นเลขสวยๆ แต่แกจะไม่ลงตัวเลขที่แกชอบ แกจะลงตัวเลขที่มันใช่ ลาวว่า มันใช่ มันใช่จั่งใด ลาวเป็นคนที่แบบว่าเบิ่งดวงดาวนะคะ เบิ่งดวงดาว เบิ่งกลุ่มดาว กลุ่มอิหยัง โอ้ย กาแล็กซี่ยังบ่จักดอก พี่เป้ก็เว้าบ่ถืกคือกัน แต่ที่แน่ๆนะ พี่เป้น่ะเบิ่งแต่โตเลข <laughs> ไปเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะคะ ขอให้คุณเฮง ขอให้คุณปัง ขอให้คุณได้ ขอให้คุณโดน ขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย